สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับ อยู่กับช่องขาเลาะชาแนลนะครับผม ขาเลาะชาแนล เช้านี้ ที่หลักสี่ หลักสี่เหมือนเจ้าของช่องเลย <laughs> วันนี้ไม่มีงานครับผม <coughs> วิ่งเลาะเหมือนเดิมครับ เมื่อวาน ถือว่าฟลุกครับผม ได้ลูกค้าไปส่งพัทยาแล้วก็ได้จากพัทยากลับมาที่ ประตูน้ำพระอินทร์ครับผมเอ้ยประตูน้ำ อินทา ได้มาอินทาครับ ประตูน้ำมาเกต สวัสดี ยาม เช้า เช้าเช้านะเช้าผม <laughs> เช้าผม 8:58 น.รถทัวร์กำลังออกเลยครับนู่นคันหนึ่ง คันหน้าเราคันหนึ่ง รถทัวร์กำลังออกเลย สภาพการจราจรก็ ตอนนี้ไหลลื่นครับตอนนี้นะตอนนี้ไหลลื่น สภาพการจราจรเดายากมากที่สุด ไม่ใช่วันต่อวันนะ ชั่วโมงต่อชั่วโมง ชั่วโมงนี้มาไม่ติดมาอีกชั่วโมงหนึ่งเรียบร้อยติด วันที่ 19 ถึง 23 ครับ บุกใต้อีกหนึ่งรอบ 5 วันครับ 19 20 21 22 23 5 วันกันไปเลย นี่ก็ เลาะ ทำการเลาะเหมือนเดิม ลุย ฝากไว้ด้วยนะครับผมสำหรับแท็กซี่สายลุยนะครับผม เหมือนเดิมเหมือนเคย อาจจะได้ยินอยู่ทุกคลิปทุกคลิปครับ ฝากไว้ด้วยครับ แท็กซี่สายลุยตอบโจทย์ทุกการเดินทางครับผม บริการออกต่างจังหวัดหรือต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพนะครับผม บริการไปทำธุระต่างๆหรือไปเที่ยวหรือให้นำเที่ยวให้นะครับผม ผลงานเรามี ให้ดูนะครับผม ประกอบการตัดสินใจ มีผลงานให้ดู ได้ทุกช่องทางครับผม ตรวจสอบได้เลย แท็กซี่สายลุย สายลุยสายบริการ ตอบโจทย์ทุกการเดินทางครับผม ไปเกือบ ทั่วทิศแล้วครับผม คันนี้นะครับผม ติดต่อได้เลยครับ 0926143880 โทรมาสอบถามรายละเอียดหรือว่ามาจองคิวงานกันได้เลยครับผม จองคิวงานกันได้เลย รับรอง ท่านจะไม่ผิดหวังกับการบริการของผมนะครับผม คนขับไม่กินเหล้าไม่สูบบุหรี่ไว้ใจได้ครับ ปัจจัยหลักคือไว้ใจได้นี่ครับ เดินทางปลอดภัยทุกเส้นทางครับผม เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผม ตอนนี้กำลังหาผู้ร่วมเดินทางอยู่ประมาณ300กว่าคนครับผม เพื่อจะทะยานไปสู่ 1,000 คน กำลังหา ฝากพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับ ใครที่เข้ามารับชมช่องนี้ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทอง อยู่เย็นเป็นสุขนะครับ คลิปนี้ต้องขอจบเพียงแค่นี้นะครับผมเดี๋ยวจะไปหาเลาะต่อครับผมวันนี้ไม่มีรายการครับผม